สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC นะครับ สวัสดี อาจารย์ที่รักและชื่นชอบในการเลี้ยงนกเขา ต่อนกเขาใหญ่ทุกๆท่านนะครับ วันนี้มาดูเชลยกรงรวมนะครับ เชลยกรงรวมมีอยู่12ตัวนะครับ เชลยพวกนี้ก็ ผมต่อมาได้เรื่อยๆครับ มีตัวที่เข้ามาไม่รู้เสียงนะครับ มาคูแล้วก็โดดเหยียบอย่างเดียวก็มีนะครับ บางตัวใส่ทิ้งไว้กลับมาติดแล้วอย่างเงี้ย ก็มีนะครับ บางตัวเข้ามานะครับ โดดเหยียบเลย ก็หลายตัวนะครับ มีอยู่12นะครับ12ขุนพล12ตัว นี่ครับ สวยๆก็มีอยู่หลายตัวนะครับ ตัวนี้ก็สวยนะครับนี่ลาย มีทั้งตัวผู้ตัวเมียนะครับ แต่ส่วนมาก เท่าที่ดูแล้ว ตัวเมียจะเยอะกว่าตัวผู้นะครับ วันนี้มีอยู่12ตัวนะครับ ผมจะเปิดแบ่งนะครับสำหรับท่านใดที่อยาก ได้นก นะครับ ตัวเมีย ไว้ทำสายพันธุ์นะครับ หรือตัวผู้นะครับ เอาไปเลี้ยงนะครับ ผมจะเปิดแบ่งในราคาเบาๆนะครับ ตัวเมีย โอ้ค่อนข้างหลายตัวนะครับ ตัวเมียสวยๆหลายตัวเลย ตัวผู้ก็ ตัวใหญ่ๆสวยๆก็มีหลายตัวนะครับ จิกกันก็มีนะครับ อยู่ในกรงรวม กรงก็ไม่ค่อยใหญ่ไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่นะครับ มีอยู่12ตัวนะครับ อยู่ในนี้ ก็ นี่นะครับข้างล่าง3นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวผู้นะครับ ตัวนี้นะครับ ลายสวยนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวตัวนี้บังอยู่นี่ครับนี่ นะครับ นก หนุ่มๆกำลังขึ้นใหม่นะครับ นกพวกนี้ นะครับ นกอายุดีๆ ก็ ไม่ทันนะครับ ไม่ทันคนต่อนะครับ เพราะว่าคนต่อก็ค่อนข้างเยอะนะครับ โซนแถวบ้านผมนะครับ มีอยู่12ขุนพลนะครับ คลิปนี้จะมาแบบสั้นๆนะครับเอาใจความสำคัญเลย ผมจะเปิดแบ่งเลยนะครับ12ตัวนี้ผมเปิดแบ่งตัวละ50 บาทนะครับ เอาไปคัดกันเองนะครับ ใครต้องการตัวเมียไปทำสายนะครับ ก็ตัวเมียที่ผมเอาเข้าคู่กับเจ้าปืนกลผมก็คัดมาจากกรงรวมนี่แหละครับ คัด เลี้ยงไว้สัก 2-3 เดือนก็เข้าคู่ได้แล้วนะครับตัวเมียไม่นานนะครับ รอให้เขาร้องเรียกรังเพราะว่าตอนนี้ เป็นฤดูวางไข่นะครับฤดูเข้าคู่ของนกนะครับ ไม่นานเดี๋ยวตัวเมียเขาก็ร้องเรียกรังเองนะครับ ส่วน ตัวเมียที่ผมเข้าคู่กับเจ้าปืนกลก็ไข่แล้วนะครับไข่ใบเดียว ครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูนะครับ มีสวยอยู่หลายตัวอยู่นะครับตัวผู้ก็สวยก็มีอยู่นะครับ แต่เสียงอะไรผมก็ ไม่ได้ยินนะครับนี่ตัวเมียที่เมื่อวานอาจารย์เอ็มต่อได้มานะครับเนี่ย ตัวนี้น่าจะเป็น2กุกเต็มนะครับตัวเมียใส่ปลอกขาไว้แล้วนะครับเนี่ย เสียงดีนะครับตัวนี้เสียงกลางไปใหญ่เลยตัวนี้ มีอยู่12ขุนพลนะครับผมจะแบ่งตัวละ50 บาทนะครับถ้าใครสนใจ ผมจะแบ่งแบบเหมาๆนะครับ12 ตัวไปเลยนะครับหรือท่านใดอยู่ใกล้ๆมาคัดเอาเองก็ได้นะครับ ตัวละ50 บาทนะครับ นี่ตัวนี้สวยนะครับตัวนี้น่าเอาไปเลี้ยงไปชำนะครับนี่ตัวนี้ตัวผู้เพิ่งขึ้นใหม่แล้วครับเนี่ย นกกำลังขึ้นใหม่นกหนุ่มน้อยนะครับ พวกนี้ก็ใช้ได้นะครับเนี่ย นี่ตัวนี้ก็ลายสวย ก็เป็นว่าเนี่ยครับภาพรวมๆนะครับนกกรงรวม สภาพก็ประมาณนี้แหละครับ มีจิกกันนะครับมีตัวคุมอยู่มีตัวดุอยู่นะครับ ไล่จิกชาวบ้านเขาอยู่12 ตัวนี้ตัวละ50 บาทนะครับใครสนใจโทรมานะครับ065-532-2280นะครับ นี่นะครับ ภาพรวมก็ประมาณนี้แหละครับ ลายดีๆนะครับลายดีๆมีหลายตัวเลยนะครับ นี่ตัวนี้ก็สวยนี่ตัวนี้ นี่นะครับ เอาเป็นว่าราคาเบาๆนะครับถ้าท่านใดสนใจ นี่แหละครับเอาไป หรือท่านใดต้องการเอาไปปล่อยก็ได้นะครับปล่อยที่บ้านหรือไปเลี้ยงมีกรงใบใหญ่ๆนะครับที่บ้านเอาไป เลี้ยงไว้นะครับไปคัดเอานะครับ ประมาณนี้ครับคลิปนี้สั้นๆเร็วๆนะครับ50 บาท นะครับ12 ตัวก็600 บาทนะครับไม่รวมส่ง ผมส่งได้ทั้งหมดทั้ง12 ตัวในกล่องเดียวนะครับค่าส่ง500 บาทนะครับเริ่มต้นที่500 บาทเลย คลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ครับท่านใดสนใจโทรมานะครับผมขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะครับ